มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเผยสภาพอากาศวันนี้เตือนไทยเจอทั้งฝน ทั้งอากาศหนาวค่ะ 30 มกราคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงเข้าปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมไปถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้วก็มีลมแรงไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้นะคะจะมีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งระยะนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11-17 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 2-9 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 24-27 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-29 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 4 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ